สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ หนูดีอยู่ที่สวนผักหลังบ้านนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นแปลงของเจ้าบานชื่น แล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนมาเก็บข้าวโพดหวานทานสดเพียวไวท์ฮอกไกโดค่ะ ที่เราปลูกอยู่ด้านหลังตรงแปลงนั้นนะคะ นั่นจะเป็นทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะมีรู้สึกเราจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปลงดินเนาะ แล้วก็มี สาม แปลงที่เป็นลอยลอยฟ้านะคะ เป็นผักชั้นสูง <laughs> ส่วนมื้อนี้นะคะ ก็ได้พี่โพมาเป็นมือเก็บนะคะ และมือเก็บ มือเก็บ ไหนมือเก็บ มือเก็บ <laughs> ตายละ มีกำกำ อ่ะ ให้พี่โพเป็นคนอธิบายหน่อยว่าต้นนี้มันอะไรยังไง ปลูกยังไง ทำไมชอบ เฮ้ย จิงจก อ่ะ โอเคค่ะ อันนี้ตรงนี้เป็นขมิ้นนะคะ เราไม่ได้จะเก็บขมิ้น เดี๋ยวนี้จะแหวกดงขมิ้นให้พี่โพก่อน
ต้นนี้คือมันเป็นรุ่นสองนะหลังจากปลูกตรงนั้นเป็นเป็นหลักนะครับ ตรงนี้พอดีมีที่เหลือก็เลยเอาเม็ดลงมาลง
อ่า
แต่มันก็ขึ้นมาแค่สองต้นจากประมาณหกต้นที่
ที่ลงไว้เนาะ
ที่ปลูกใช่ครับ ตอนนี้เขาก็ออกฝักแล้ว แต่ว่าฝักเขาไม่ค่อยใหญ่มากก็เลยกะจะมาเก็บ
เหรอ
ให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยว่าเป็นยังไงบ้าง
ให้รู้แล้วรู้รอด อ่ะ
รู้แล้ว
รู้แล้วรู้รอด แล้วเราก็มีการปลูกแบบที่เรียกว่า polyculture นะคะ ก็คือมีขมิ้น อ่า ข้าวโพด ขมิ้น ดอกไม้ต่างๆ ดอกไม้ก็มีทั้งบานเย็นบานชื่น ดอกดาวเรืองเนาะ ไปจนถึงอันนั้นคือกระเจี๊ยบ อันนั้นที่เลื้อยๆขึ้นคืออะไรคะ
แตงกวา
แตงกวานะคะ โอเคเลยค่ะ และนี่คืออะไรคะ นี่คืออะไรคะ บอกหน่อยค่ะ
นี่คือเพลี้ย
นี่คือเพลี้ยขาวขนฟูนะคะ เป็นศัตรูพืชที่รุนแรงมากนะคะ ชื่อพี่พวงมาลัยนะคะ นางร้ายมาก อ่ะ กลับมาค่ะ กลับมาที่แปลงของเรา ส่วนอันนั้นคือชาโปร่งฟ้านะคะ เอามาใส่ถุงรอไว้นะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะมีการปลูกกันละ โอเค แล้วนั่นเห็นไหมคะ นั่นคือฝั่งที่เป็นโต๊ะผักลอยฟ้านะคะ มีบัว มีอะไร นี่คือศาลานั่งเล่นของเรา อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา หักข้าวโพดกันค่ะ ลุยค่ะ ลุยเลย นี่ อ่ะฝัก
ฝักเล็กมาก
ฝักเล็กมากเลย จะอายเขาไหมเนี่ย มา ไหนมาดูซิ นี่นี่ มา มา มาปอกตรงนี้ดีกว่าค่ะ อ่า มาปอกใกล้ๆตรงนี้ ไหนดูซิเป็นยังไง ข้าวโพดหวานเพียวไวท์ฮอกไกโด ทำไมพี่โพถึงชอบปลูกยันป้ายเลยเจ้าตัวเนี้ย
<laughs> มันเป็นข้าวโพดที่ทานสดแล้วฉ่ำหวานมากเลยครับ มันมันจะไม่เหมือนข้าวโพดทั่วๆไปเนาะอ๋อ
อ๋อ ทุกคนคะ มาลุ้นกันค่ะว่าหล่อไม่หล่อค่ะ หล่อรี่มา โอ้
โอ้
อ๋อ อ๋อ
<laughs> ไม่เคยมีเต็มฝักสักหนเลยนะแต่ว่าก็ยังดีกว่าครั้งก่อนนะพี่ว่า
แล้วต้องเวลา โอ
โอ้
ช้าช้าช้า
้นี่ไง
ช้าแป๊บ นี่ให้ทุกคนดู
คิดนะไม่ขี้เหร่นะ
เม็ดมันจะเป็นอย่างนี้นะทุกคน มันจะเหมือนไข่มุก แล้วถ้ามันขึ้นชิดกัน เม็ดมันจะรีเนาะ เม็ดมันจะแบน แต่ถ้าเกิดบังเอิญมันได้ฟันหลอแล้วก็
ครับ อืม
มันจะกลายเป็นไข่มุกขาวทันทีค่ะ นะ
เรา นะ
อ่ะมา มาโชว์พี่โพ
โอเค
โชว์ วิธีการเก็บเลือกยังไง ต้องดูจากไหม พี่โพต้องให้ดูไหมหน่อย เลือกยังไงคะ
ไหมเขาจะเริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้วก็เริ่มแห้งอะครับอันนั้นก็คือเขาก็เก็บได้ละ
นะคะ เก็บเกี่ยวได้เลย
อืม ถ้าทิ้งไว้นานมากเนี่ยคือเขาจะไม่ฉ่ำครับเนื้อเขาจะเป็นเนื้อเนื้อละเขาจะเน้นเนื้อ
นี่นี่นี่เรามีเราเรามีเรามี
อ่าโอเค
เรามีเด็กดื้ออีกคน
ประมาณนี้
พี่โพคะ เด็กดื้อมารอกินแล้วค่ะ
เด็กที่มารอกินแล้วเหรอนี่
เพราะว่าเด็กดื้ออะ เด็กดื้อชอบเด็กดื้อเด็กเด็กดื้อชอบข้าวโพดมาก เดี๋ยวต้องให้เด็กดื้อกินด้วย
ดีชอบข้าวโพดมาก
อ่ะ ไหน
อ่าโอเค
พี่ทุกคนสังเกตนะ เราแกะอยู่ตอนนี้เลยนะคะ นี่ไม่ได้หยุดไม่ได้พอสเลยนะ และมันมาไหนพี่โพบอกสิว่าไอ้ข้าวโพดมันเจ๋งยังไงเวลาปลูกเองไม่ต้องล้างมันมาในอะไรของมัน
มันมาในแพคเกจจิ้งของตัวเองถูกไหมครับอันนี้ก็คือตะกี้แล้วนี่ก็เป็น
นี่นี่แพคเกจจิ้งของมันอยู่นี่เดี๋ยวเอาไปทำปุ๋ยหมัก
ใช่ไหมฮะ แล้วนี่คือด้ามจับของเขาคือพร้อม
เขามีด้ามจับด้วยนะขอดูด้ามจับหน่อย
พร้อมทาน เราเราจับตรงด้ามเราไม่จับตรงเม็ดนะครับ
ขอดูด้ามจับไม่ขอโชว์ด้ามจับหน่อยนะ นี่ด้ามจับอยู่ในนี้ด้วยค่ะ
ใช่คือด้ามจับ
อ่ะ เดี๋ยวพี่โพเชิญกินเลยค่ะ
อืม
หนูจะหนูจะฟังหนูจะโฟเล่เสียงให้ค่ะ
อืม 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 หวานมาก
จริงเหรอ รสชาติเป็นยังไงคะ
อืม หวานมากเลยครับแล้วก็มีฉ่ำฉ่ำน้ำ อืม
หมาเหยียบเท้าหมาพยายามจะเขย่งกินอยู่
อืมอร่อย
เหรอคะ
แนะนำครับแนะนำถ้าใครยังไม่เคยปลูก อืม อร่อย
ไหนดูซิพอกัดไปแล้วเป็นยังไง นี่นะคะ กัดไปแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ ทานดิบได้เลย อ่ะพี่โพเดี๋ยวเผื่อคนที่ไม่เคยกินเจ้าตัวนี้แล้วไม่เคยปลูกเนาะ ทำทานดิบแล้วท้องอืดไหม รสชาติเป็นยังไง มีความเป็นแป้งเหมือนข้าวโพดเหลืองทั่วไปไหมคะ
คือถ้าเก็บระยะเนี้ยครับคือเขาจะมีน้ำอยู่ในตัวค่อนข้างเยอะเวลากัดไปเนี่ยก็คือมันเป็นน้ำข้าวโพดออกมาเลยครับเนื้อเนื้อแน่นๆเขาจะน้อยเขาจะฉ่ำมาก
เนาะไหนขอดูไหนขอดูสิ
อืม เขาจะหอมนะเหมือนหอมกลิ่นดอกไม้มีกลิ่นข้าวโพดนิดนึงอะครับ อร่อยมาก
กลิ่นเขาจะไม่เหมือนข้าวโพดเหลืองนะในความรู้สึกของหนูดี
ใช่
แล้วก็มีคนมารอนะคะพี่โพ
อืม อืม
มีคนรอนะคะ ป้าคะป้าป้าป้าต้องแบ่งลินะคะ
อืม อืม
ตัวนี้ชื่อดอกมะลินะคะ
ค่ะโอเคเนาะ
เดี๋ยวต้องพาไปดูอีกอีก
เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้
นี่อีกอีกดงหนึ่งด้วยเรามีสารพัดดงมาไปกันอ๋อให้น้องแก้วเก็บเพราะตัวเองอ่ะ
น้อง น้องแก้วเก็บอีกฝักหนึ่ง ไป ใช่
จะกิน
กินไปแล้ว
เพราะตัวเองจะกิน แล้วก็มีคนพี่โพคะเขาขอหน่อยค่ะ
นี่ ลูกขอหน่อยค่ะ
ขอช่วยหักให้หนูกินหน่อยค่ะ ช่วยหักให้หนูกินหน่อยค่ะ โอ้ยช่วยหักให้หมาหน่อยสิคะอ่ะหักหน่อยค่ะอ่ะ
อือหืออ่ะ
อ่ะโอ้ค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
อ่ะ น้ำกระเด็นเข้าหน้าเลยค่ะ
ขอบคุณที่มีน้ำใจกับหมานะคะ อ่ะเดี๋ยวไปดู
อืม
เดี๋ยวเราไปดูแปลงหนูเดี๋ยวอันนี้ให้น้องแก้วเด็ดมั่งดูสิโอ้ของใครจะ
อืม ให้น้องแก้วสุ่มบ้าง
ให้น้องแก้วสุ่มเด็ดนะคะ ต้องให้น้องแก้วบอกวิธีเลือกเด็ดด้วยเนาะนี่เห็นไหมคะ เราเดินไปในแต่ละแปลงเนี่ย มันจะมีการเติบโตที่แตกต่างกันไป ส่วนเจ้าแปลงเนี้ยสังเกตว่ามันมี เอ่อมันหวานอันนี้คือมันหวานญี่ปุ่นนะคะ เบนิฮารุกะที่เราอ่ะเอามาลองปลูกดูเนาะแล้วก็ปลูกมันหวานอยู่ด้านล่างแปลงนะคะ แล้วก็มีข้าวโพดอยู่ด้านบนมันก็จะได้แบบเออใช้พื้นที่ให้คุ้มเนาะมาให้น้องแก้วเลือกหัวดีกว่าว่าน้องแก้วจะเลือกหัวไหน อันนี้มาเป็นดงเลยนะทุกคนนี่คือดอกตัวผู้ใช่ไหมคะ ดอกตัวผู้ แล้วก็ดอกตัวเมียจะอยู่ข้างล่างอ่ะน้องแก้วค่ะวิธีการเลือกนี่มันมีทั้งหัวสีเขียวหัวสีน้ำตาล
เป็นอันนี้
อ่ะน้องแก้วน้องแก้วบอกว่าเลือกตัวนี้ทำไมอะคะ
เพราะว่าอันนี้มันมันตายแล้วเนาะมันหยุบ
มันหยุบแล้วอะคะ
ค่ะมันหยุบแล้วค่ะ
อันนั้นล่ะคะ
คืออันนี้มัน มันยังไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะเพราะว่าอันนี้มันยังไม่เหี่ยวเนาะ
ใช่อ่ะโอเคงั้นน้องแก้วเลือกอันนี้นะเดี๋ยวพี่เป็นตากล้องให้เลย อ่า นี่ปอกกินกันที่แปลงเลยค่ะสดกว่านี้ไม่มีแล้วค่ะทุกคน นี่ คือแปลงเราตรงนี้มันก็แบบมันมีมันมีสักกี่ต้นอะเกือบสิบเนาะเนี่ยจริงๆ
น่าจะเกินนะ
เหรอคะ
อืม
เนาะ ซึ่งอันนี้เราก็ปลูกลงไปในแปลงผักของเราเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวที่น้องแก้วเก็บตรงเนี้ยขำมากหันมาทางขวานิดนึงก็คือแปลงปุ๋ยหมักไม่พลิกกองแบบแม่โจ้ของเราเลยนะคะสะดวกมากเลยเราก็จะทำปุ๋ยหมักไม่พลิกกองแบบแม่โจ้ใต้แปลงปลูกเคลของเรานั่นแหละ เนาะอ่านี่ไหนดูซิหล่อไม่หล่อคะ อืม ทำเป็นเล่นไป
โหดีขึ้นเนี่ยไม่ขี้เหร่
เอ้ยไม่ขี้เหร่
อ่าโอ้โห
นี่โอ้ยของแก้วสวยจังอะ
สวยไหมล่ะ
อ่าฝั่งนี้นิดนึงอ๋อมันมันจะมีฝั่งที่แบบได้เอ่อเนี่ย
อ่าโอเค
ได้ไม่เต็ม
จะมีฝั่งที่ไม่แต่อันนี้ฝั่งที่หล่อกับฝั่งที่นี่โอ้ถ้าฝั่งนี้นะ
ใช่ ที่ ที่ดี
สวยเลยนะ
นี่
อยากให้ชิมโอ้แล้วก็มีดูดูเข้าแถวเลย พี่โพนางนางสองตัวนางมาเข้าแถวแม่จ๋า มาลินี่นี่ไม่อิ่มเลยค่ะเมื่อกี้นี่พี่โพให้กินลิไม่อิ่มเลยค่ะ อ๋อลิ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 นี่ไง แม่ให้แล้ว
ได้แล้ว
แม่ให้แล้วเอาไหมคะอ้าว ลิค่ะลิไม่เอาเหรอลูก อ่าลิเอาค่ะลิเอาเชิญกินนะคะอ่าเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้น้องแก้วมาชิมนะคะจะได้ให้น้องแก้วลองบรรยายรสชาติสิว่ารสชาติเป็นยังไงอันนี้เขาต้องโอ้โหจัดการหมาเขาอ่ะรอแป๊บนะลูกให้มนุษย์กินแป๊บนะคะ
ตัดไม่ได้ อ่า
นี่เราก็ต้องเอาไหมออกให้เรียบร้อยก่อนนะทุกคนเนาะอ่าไหนลองชิมนะคะ
ชิมนะ หวานมากค่ะ
เหรอ แก้วเทียบกับไอ้ข้าวโพดที่เราเอามาทำนมข้าวโพดไอ้ข้าวโพดสีเหลืองอะแก้วว่ารสชาติมันต่างกันยังไงบ้างคะ
หอม อันนี้หวาน
อือหือ
หวานหอมค่ะ แล้วก็แบบมีมีมันนิด
อืม
ๆเพราะว่าถ้า
แล้วกินแล้วแก้วแก้วกินดิบแก้วท้องอืดไหมมีคนถามมาเหมือนกันบอกเอ๊ะท้องอืดไหมจ๊ะ
ไม่อะค่ะท้องไม่อืดเลยค่ะปกติเลยค่ะ
เนาะ พี่ก็รู้สึกเหมือนกันว่าเจ้าตัวเนี้ยคือตัวเนี้ยทุกคนมันเด็ดจริงๆเลยค่ะไม่เอาค่ะลูกมนุษย์มนุษย์มนุษย์พยายามจะรีวิวข้าวโพดอยู่นะคะนางก็มาละนางมาป่วน มาป่วนนะคะเนาะโหขอบคุณน้องแก้วกับพี่โพมากเลยที่มารีวิวให้ นางก็นางมีความสุขกับข้าวโพดนาง พี่ไลเดี๋ยวต้องให้มนุษย์กินให้เสร็จก่อนนะคะ เมื่อกี้แก้วหักแบบยังไม่กัดให้เลยค่ะ แก้วช่างเป็นคนที่จิตใจดีต่อหมาอะไรเช่นนี้
น่ารักมาก
น่ารักมาก อ่า เรายังเหลือเวลาอีกนิดนึงพี่โพค่ะ พา พาเดินชม โอ้โห พี่โพฝั่งนี้คืออะไรมั้งเนี่ย ไหนอธิบายหน่อยสิ สวยจังเลย
<laughs> อันนี้เป็นมุม
นี่
มุมโปรดนะ เป็นมุมเถียงนากับดอกไม้ที่ปลูกไว้นะครับ
เนาะ กอนั้นคืออะไรจ๊ะ
นั้นเป็นกอโหระพา
ไหนมาดูจากฝั่งซ้ายสิ
ยักษ์บึ้ม
พี่โพขอถามหน่อยเดี๋ยวคนต้องงง ไอ้เจ้าเนี้ย ที่มันมาเป็นเจดีย์อย่างนี้เลยอะเนี่ย อันนี้ปลูกอยู่บนโต๊ะมีดอก แล้วก็ลงมาเป็นเจดีย์แบบนี้ แล้วใบมันก็ชี้โบชี้เบ ยิงไปยิงมาอันนี้คืออะไรคะเจ้าเจดีย์นี้
คือช่อดอกของผักสลัดครับ
เหรอคะ ผักสลัดนี้
ใช่แล้ว
อันนี้คือพี่โพเก็บจะเก็บเมล็ดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เลี้ยงไว้ให้เขาออกดอกแล้วก็ติดเมล็ดแล้วเก็บไว้ปลูกต่อครับ
เหรอคะ แล้วอันนี้คือพันธุ์อะไรคะเนี่ยที่ขึ้นเป็นเจดีย์อย่างเงี้ย
อันนี้พันธุ์ Bronze Arrowhead นะครับ
อร่อยเหรอคะถึงได้ชอบ
อร่อยมากครับ ไม่ค่อยขม
เหรอ
แต่ว่าเขาเหมือนเขาจะทนอากาศร้อนได้ดีกว่าสลัดสลัดพันธุ์นอกพันธุ์อื่นนะฮะ
เหรอคะ
อืม
ดีจังเลย แล้วก็เจ้านี่นะคะก็คือเคล เนาะ นี่คือเคล นี่ก็คือ Bronze Arrowhead ที่พี่โพเอาไว้เก็บเมล็ดเนาะ แล้วก็อันนี้คือปุ๋ยหมักไม่พลิกกองแบบแม่โจ้นะคะ ก็ถ้ามีโอกาสนะคะ ก็จะพาลงมาดูสวนอย่างนี้เนาะ หวังว่าเพื่อนๆจะไม่รำคาญนะคะ เพราะว่านี่มันก็เป็นไลฟ์สไตล์ที่แบบเราก็พยายามจะปลูกผักทานเองเนาะ ให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะคะ ไม่ได้เก่งอะไรเนาะ เพราะมันก็มีแบบมีปัญหาที่เราเจอโดยตลอดเนาะ ใช่ไหมคะ พี่โพขาสามปัญหาหลักของสวนที่พี่โพเจอในฤดูฝนคืออะไรคะ
อืม
อันนี้เราอยู่ในฤดูร้อนต่อฝนเนาะ มีปัญหาอะไรบ้าง
ฤดูฝน เชื้อราเนี่ยเจอเยอะครับหน้าฝน
เหรอคะ เชื้อรา
แมลงแมลงเนี่ยหน้าฝนเยอะมาก
เชื้อราแมลงและ
ฮะแล้วก็
หอยไหม
หอยก็มีครับหอยอืม
หอยเนาะ หอยเราก็เจอแล้วพี่โพมีวิธีการแก้ปัญหายังไง ให้หน้าฝนยังพอมีผักกินอยู่ได้บ้างคะ สามวิธีแก้ปัญหาหน้าฝน
ปลูกบนโต๊ะครับมีหลังคา
ปลูกบนโต๊ะวิธีที่หนึ่ง แล้ววิธีที่สองล่ะ
อ่า
ในแปลงปลูกอะไร
ในแปลงก็ปลูกผักที่ต้นสูงๆหน่อยอะครับ
ที่มันหนีหอยได้
ไม่ ที่หนีหอยได้อย่างเช่นพวกมะเขือพวกถั่ว
ข้าวโพด
พวกแตงกวาพวกข้าวโพดพวกเนี้ยครับ
มันหวานกระเจี๊ยบเนาะ
อืมใช่
แล้วมีอีกวิธีหนึ่งไหมที่ใช้สู้ อุ๊ยนี่ แล้วก็แมลงนี่ นี่ อันนี้เลย
อืม
วิธีที่สามละกัน
อันนี้ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่า
อันนี้เสียบเอามาเสียบหัวนี่มันคืออะไร นี่คือความพยายาม
นี่ นี่ก็ต้นเนียมนะ
นี่คือน้องเนียมหูเสือนะคะ หรือว่าเนียมหอม แล้วพี่โพเอามา
คือกลิ่นเขาจะฉุนมาก
ตัดหัวเสียบประจานยังไง อ๋อ นี่คือคุณเคลคุณโดนกัด
ใช่
นี่นะคะ นี่คือสภาพเคลหน้าฝนนะคะ ทุกคนนี่ให้ดู
คือเคลนี้จะโดนแมลงเยอะมากครับก็เลยต้องเอาหาวิธีคุมแมลงหน่อย
เหรอคะ
ใช่
และเจ้านี่คือผักอะไรคะ
อันนี้ผักเหมือนผักมัสตาร์ดเนอะผักกลิ่นเหมือนวาซาบิอะครับเราก็เลยเรียกเขาว่าผักวาซาบิ
อ้าว พี่โพขาแล้วตรงนี้มันมีหญ้าขึ้นอยู่ ปล่อยขึ้นด้วยเหรอคะ ปล่อยไหม น่ารักดี
ถอนเลยครับ
เออถอนถอนเหรอคะ ไม่เก็บไว้เลี้ยงจุลินทรีย์ในดินเหรอคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
อ่า ถอน แต่ถอนแล้วไงคะ ถอนแล้วก็เอาคลุมดินไว้ถูกไหม เพราะมันช่วยในการแบบว่าคลุมดินเนาะ
อ่า
เนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็มีเป็นสวนผักเนาะหน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือโต๊ะแล้วก็มีแปลงดินค่ะสำหรับหน้าฝนนะคะ ก็แนะนำถ้าใครมีปัญหากับแปลงดินนะคะ การปลูกบนโต๊ะก็ช่วยได้มากๆเลยเนาะบนแปลงดินเราก็เจอปัญหาหลากหลายชนิดแต่ก็ ปรับตัวกันไป นะคะสำหรับใครที่อยากที่จะปลูกผักก็ขอเชิญชวนเลยนะคะ มันเป็นเอ่อเรียกว่าเป็นความสุขเนาะเป็นความสุขของชีวิตจริง ๆ เลย อันนี้คือเนียมที่เอามาปลูกใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
ขอบแปลงอ่ะเดี๋ยวเราก็ปลูกเนียมนะคะ ให้ดูเนียมตรงนี้นิดนึง ให้ดูเนียมตรงนี้นิดนึง ขอบคุณค่ะ นี่อันนี้นี่คือกอเนียมของเราโอ้นี่คือกอเนียมของเรานะคะ นี่ กอเนียมใหญ่มากเลยอ่าอยู่ตรงนี้ค่ะเนาะเนียมก็เป็นพืชที่แบบมีกลิ่นเหมือนออริกาโนนะคะ อันนี้คือเนียมด่าง อันนี้คือเนียมเขียวนะคะ แล้วก็หอมมากๆเลย หอมมากสามารถนำมาประกอบอาหารได้นะคะ เหมือนออริกาโนแต่ใบเขาเนี่ยจะเหมือนพืชอวบน้ำนะคะ เหมือนพวก succulent เนาะแล้วก็เป็นพืชประดับที่สวยมาก อันนี้เราซื้อมาเป็นต้นเนาะต้นเดียวเองเนาะต้นเดียวนะคะ
สองต้น
สองต้นนะคะ ก็แต่ว่าขึ้นมานี้เราก็เลี้ยงในวงบ่อซีเมนต์ก็ออกมาขนาดนี้เลย มันก็เป็นอะไรที่ Amazing มาก ๆ นะคะ อยู่ฝั่งหนึ่งของศาลาค่ะ ก็หวังว่านี้จะเป็นคลิปที่ทำให้ทุกคนแบบว่า enjoy ไปด้วยกับเรานะคะ เพราะเรา enjoy สวนมาก ๆ เลยค่ะ มันเป็นเป็นพื้นที่แห่งความสุข จริง ๆ เลยค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ